ทุกคนคะ sound check วันนี้ค่ะ ทุกคนคะ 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 ชัดเจนไหมคะทุกคน โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมากค่ะ โอ้ยใดๆเลยคือธนดลนี่คือแบบว่า เป็นผู้ชายที่แบบหล่อเท่ smart แล้วก็คือพร้อมที่จะปกป้องสาวน้อยที่น่ารักตะมุตะมิ สาวน้อยแก่นแก้วนะคะทุกคน โอ้ยใดๆแล้วธนดลหล่อมากเดี๋ยวขิงอีกนะเนี่ย ขิงขิงเนี่ยขิง <laughs> ขิงกันเองนะ นุกนุกก็แบบว่าเหมือนเหมือนอวดอะอวดแฟน คนอวดแฟน ไปไปก็คนอวดแฟน นุกก็คนอวดแฟน ทุกคนดูคือขิงไหม <laughs> ขิงพี่พี่ เอฟ ซี โอ้ยตายแล้ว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  ฉันจะคลั่งรักนุกปายแบบนี้ไม่ได้นะ คือตอนนี้คืออีแม่คลั่งรักนุกปายมาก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 โอ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมทำไมน่ารักขนาดนี้ทุกคน ตายตายตายอีแม่ตาย